มื้ออื่นนี่แหละครับ ผมสิลองคุยเพิ่นไป
ลองกันเนาะค่ะเนาะ
พ้อกันอยู่
น่ะบ่กล้าย่างไปแล้วค่ะนะ นั่งบ่เป็นอันอยู่เลยนะบ่กล้า
ครับ
ย้านย้านหลายเพิ่นเขาก็ บ่หลายไป พังเบิด
เว้าครับ
อันมายืนเบิ่งหั้นน่ะ ไหลลงเป็นขี้ตมนะย้วยย้วยลง
ครับ ครับ
อันนี้เพิ่นลง โอ้ย ว่าสิพากันลองลงไปเบิ่งบ่ทางลง เอายังไปลงไปเฮ็ดบ่จั่งใดผู้นี้ก็ได้ประมาณหกสี่จักยามใด
ครับ
หกสี่ก็บ่ลอยเทิงฟ้า
เนี่ย
อัน คือว่าแต่น้ำเอาน้ำเย็นมานี่นะ
บ่ บ่ หัว
จั่งว่าจักสิเฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยวผมคุยกับโยธามื้ออื่นครับ
อบตก็เพราะอบต
อบต
โอ้ฐานมันน่ะ
ครับ
พังเบิด อืม น่ะ ได้หลาย อันนี้ก็สิลงนี่แหละค่ะรบกวนนั่นเด้อพี่เด้อจั่งใดก็สินั่นอยู่ดอกเพราะว่าผู้ พี่น่ะเนาะ
มันมันมันก่อนไผก่อนมันครับ
มันน่าสิ ก้อนไผก้อนมันซะบ่
ครับ
ทางอันนั้นน่ะ เบิดไปเบิดแล้วเฮ็ดจั่งใด แบบบ้านๆเราบ่ได้
บ่น่าจะอยู่ครับ แล้วคันฝนมามันก็ดินก็จะอ่อนลงไปอีกไง มื้ออื่นนี่แหละครับ ผมสิลองคุยเพิ่นไป
ลองกันเนาะค่ะเนาะ
พ้อกันอยู่
น่ะบ่กล้าย่างไปแล้วค่ะนะ นั่งบ่เป็นอันอยู่เลยนะบ่กล้า
ครับ
ย้านย้านหลายเพิ่นเขาก็ บ่หลายไป พังเบิด
เว้าครับ
อันมายืนเบิ่งหั้นน่ะ ไหลลงเป็นขี้ตมนะย้วยย้วยลง
ครับ ครับ
อันนี้เพิ่นลง โอ้ย ว่าสิพากันลองลงไปเบิ่งบ่ทางลง เอายังไปลงไปเฮ็ดบ่จั่งใดผู้นี้ก็ได้ประมาณหกสี่จักยามใด
ครับ เนี่ย
หกสี่ก็บ่ลอยเทิงฟ้า อัน คือว่าแต่น้ำเอาน้ำเย็นมานี่นะ
บ่ บ่ หัว
จั่งว่าจักสิเฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยวผมคุยกับโยธามื้ออื่นครับ
อบตก็เพราะอบต
อบต
โอ้ฐานมันน่ะ
ครับ
พังเบิด อืม น่ะ ได้หลาย อันนี้ก็สิลงนี่แหละค่ะรบกวนนั่นเด้อพี่เด้อจั่งใดก็สินั่นอยู่ดอกเพราะว่าผู้ พี่น่ะเนาะ
มันมันมันก่อนไผก่อนมันครับ
มันน่าสิ ก้อนไผก้อนมันซะบ่
ครับ
ทางอันนั้นน่ะ เบิดไปเบิดแล้วเฮ็ดจั่งใด แบบบ้านๆเราบ่ได้
บ่น่าจะอยู่ครับ แล้วคันฝนมามันก็ดินก็จะอ่อนลงไปอีกไง
ถ้าเพิ่นสิมาเฮ็ดก็ว่าเฮ็ด